กินยาลดความสวยเหรอคุณแล้ว อันนี้เพิ่มความสวยอย่างเดียวเดียว เขาเอาฟ้าอันนั้นไปเราบ่มีหม่องสินั่งหรอก โรงงานไหนครับคนสวยมีพัดลมหรือยังอ๋อหมายถึงแฟนเหรออะไรอะไร น้องไม่ทันมุกอะอะไรอะ โรงงานนี้ชื่อใดค่ะ มาแม่มาสมัคร มาสมัครเลยเหรอ มีแต่คนสวยๆนะอยู่ตรงนั้น โรงงานนี้มีแต่คนสวยๆสวยไปหมดเลย หน้าตาเหมือนคนเพชรบูรณ์นั่นเราอยู่อำนาจเจริญค่ะพี่ น้องอยู่อำนาจเจริญนะ จัดกระเป๋าใหม่ อยู่อำนาจเจริญ งามแล้วละซ้ำนั่นยังท่านได้แต่งหน้าอยู่กินข้าวฮอดแต่แล้ว ยัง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  ยังอีกยาวไกลอยู่ นี่เดยา
โอ๊ยกดไม่ลง
ยาลดความสวย ชานุมานหรือเปล่าอยู่อำเภอเมืองค่ะเกินไปเจ้ายาย อะไรกดไม่ลง
ก็ป้ายมันติดกดไม่ลง
อ๋อ สวัสดี
ไลฟ์สดคนเดียวเหรอ
ใช่แล้ววันนี้คู่ขาไม่อยู่คู่ขากลับบ้าน อยู่คนเดียว คู่หู ตามภาษา ไม่มีเพื่อน นึกว่าอยู่อำเภอนึกสวัสดีครับที่ทำงานสวยไหม
นกเจ้าบิน
อะไรคะคุณพี
เอามันเข้าไม่ได้เหร่อ
ค่ะ
เป็น เข้าได้
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าได้เขาไม่ได้บอกว่าเข้าไม่ได้นี่
แต่มันบอกว่าเส้นกดไม่ลง
เอา แล้วกูเข้าไปยังวะ ก็แกบอกเข้าได้ บังอ่อนโอเยพิมปวี
ก็เข้าได้ไงแต่กดไม่ลงแค่นั้นเอง
เจ้าก็เข้าไปกด
เข้าได้เข้าได้
เข้าแล้วก็ให้พิมปวีไปกด
พี่ออนมีโอไหมข้างในอ่ะ
มีจ้า
มีโอเหรอวันเนี้ย
ใช่เมื่อวานก็มี
เตี๋ย
ทำไมมี
เอามีงานก็มีโอดิ
เออ มีงานก็มีโอจ้ะ
ไม่มีงานก็มีโอได้เนี่ย
ได้ โอ้ยาก
ไม่ยากหรอกอยู่ตรงนั้นแหละมันจะอยู่ยากอะไร
อีหยังอ่ะ อีหยังอยู่เนี่ย
อยู่ยากเลยจ้ะ ไม่ยากหรอกก็อยู่ในห้องแหละไม่ใช่อยู่ยาก
เดี๋ยวเอาอันนี้ตั้งขึ้นอยู่กันมันต่ำนี่ อู้ผู้ใดเอากล้องอันนั้นคอยไปวะ
เนี่ยน้องอ่ะนั่งทับฝาเห็นไหม
เขาถอดออกหมดเลยเขาไม่ให้ใช้เลยอ่ะ
ใช่ไง ชอบนั่งอ่ะน่ะ
ไม่เกี่ยวกับน้องหรอก <laughs> คนอื่นก็นั่ง
หาอะไรอ่ะ
ฮะ
หาอะไร
หาไอ้กระดาษทิชชู่ที่หนูเอาเก็บไว้แกเอาไปทิ้งหมดแล้วเหรอ
เอาไปใช้หมด
สาวน้องบัวจังเด